สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบดูดวงด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Message อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ก็ประจำวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ สิงหาคมหรือใครจะมาดูหลังจากวันที่กำหนดก็ได้นะคะ เอ่อ เชื่อว่าต้องมีข้อความบางอย่างถึงได้นำทางคุณมาเจอคลิปนี้นะคะ สำหรับ Divine Message นะคะ หมอบิวก็จะมีไพ่อยู่ทั้งหมด สอง ชุดนะคะ เป็นไพ่ชุดที่เราจะเสี่ยงทายกันสดๆ แล้วก็เป็นไพ่ที่ตัวตนสูงสุดหรือว่า Higher Self นะคะ ของหมอบิวได้คัดเลือกที่จะสื่อสารไว้กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิป Divine Message หมอบิวก็แค่เป็นตัวกลางนะคะ ในการที่จะส่งสารบางอย่าง ส่งพลังงานบวกนะคะ ส่งความรู้บางอย่างในการปรับดวงชะตาและจิตวิญญาณของคุณให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เชื่อว่าเหมาะกับคนทุกกลุ่มทุกอาชีพเพียงแต่ว่าเอาไป adapt apply ใช้ตามสะดวกนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ไพ่ชุดนี้ของหมอบิวก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกได้มาเป็น Guidance นะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ที่เราจะพูดถึงก็คือว่าคุณเนี่ยมีคุณสมบัติในการทำ Spell Magic ของเกี่ยวกับของมงคลขายได้หรือเปล่า หมายความว่ามาสำรวจคุณสมบัติกันดูนะคะว่าตัวคุณนั้นนะคะ ถ้าจะเกิดว่าเรียกว่าเราทำของมงคลออกขาย เรา spell ของออกขายนะคะ ที่เป็นของอืมเกี่ยวกับมีมนต์ขลัง มีคาถาอาคมอย่างเงี้ย คุณสามารถทำได้ไหม แล้วทำแล้วเนี่ยผู้รับปลายทางหรือผู้ที่ซื้อของของคุณเนี่ยจะได้วิชาเหล่านั้นหรือได้พลังอ่าได้หรือเปล่านะคะ หมายความว่าของของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพแค่ไหนประมาณนี้นะคะ เอาล่ะสำหรับ Guidance ออกมาบอกว่า คนที่จะทำ spell ของ นะคะ spell magic ของเกี่ยวกับพวกนี้ได้ จะต้องใช้ชีวิตนำทางโดย Guidance ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทีนี้ในภาพนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางพราหมณ์ แต่หมอบิวคิดว่าได้ทุกสายทุกศาสนานะคะ ขอให้เป็นสายขาวก็แล้วกัน นะคะ ขอให้ไม่ใช่ เอ่อไสยเวทมนต์ดำก็แล้วกันนะคะ การพูดในคลิปนี้ขอ ขอเฉพาะเจาะจงให้กับสายขาวนะคะ เพราะงั้นหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยมีครูบาอาจารย์นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชานับถือเป็นพิเศษ มีองค์ มีครู หรือชีวิตที่ผ่านมาของคุณดำเนินมาด้วยการชี้นำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอดเวลาค่ะ ไพ่ใบถัดมานะคะ เป็น Divine Support นะคะ Divine Support ก็คือ Divine ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Support ก็คือแรงสนับสนุนใช่ไหมคะ หมายความว่าตัวคุณเนี่ยได้ประสบพบเจอนะคะ หรือว่ามีการพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแล้วว่าชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ย การก้าวย่างแต่ละก้าวของช่วงชีวิต หรือว่าการผ่านอุปสรรคปัญหาอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงหรืออะไรต่างๆเนี่ย เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำคุณ เอาเป็นว่าตัวคุณพิสูจน์ได้แล้วด้วยตัวเองอย่างแท้จริง เป็นข้อมูลสัตย์จริงว่าณตัวเรามีความเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆ ครั้งประสบการณ์ในชีวิตเรานะคะ ถูกสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่งั้นไม่รอดหรอก ไม่งั้นไม่พ้นหรอกปัญหานี้ ไม่งั้นไม่ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้หรอกนะคะ ขอให้เป็นพบเจอ Divine Support แล้วนะคะ ถัดมาค่ะเป็น Sync with the Moon Sync with the Moon เนี่ยหมอบิวขอพูดถึงเรื่องของ Full Moon แล้วก็ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ คือจริงๆ Full Moon เนี่ยมันเป็นความเชื่อของหลายๆศาสนาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์หรือว่าทางไทยก็ดี เขาบอกว่าวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยจะมีพลังพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของ magic เรื่องของเวทมนต์อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ ต้องดูว่าคุณเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับพระจันทร์ข้างขึ้นแค่ไหนนะคะ คุณดูปฏิทิน full moon เป็นนะคะ ข้างขึ้นข้างแรมเป็นนะคะ รวมถึงอีกแบบหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าเวลาวันข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยนะคะ ตัวคุณเนี่ย connect กับพลังงานแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้น สุขภาพคุณจะไม่แน่นอนไม่คงที่ อารมณ์คุณจะไม่แน่นอนไม่คงที่ เหมือนคนองค์ลงและเหมือนคนแบบ control พลังงานของร่างกายค่อนข้างได้ยากนะ เป็นคุณสมบัติของพวก spell magic โดยตรงละค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยถ้าคุณมีอย่างเงี้ยนะ เพียงแต่ว่าเราประคองสตินะคะ เอออย่าให้งมงายจนเกินไป แต่ถ้าเกิดเรามีอย่างเงี้ยนะคะ อย่าไปอย่าไปพยายามทรงนะ อย่าไปพยายามทรงหรืออะไรนะคะ ถ้ารับทรงมาเนี่ยหมอบิวคิดว่าทรงได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เรียกว่าเอาเป็นว่าจิตวิญญาณและร่างกายคุณเนี่ย มีการสังเกตว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เช่นข้างแรมเนี่ยอารมณ์เราจะเป็นแบบหนึ่งสุขภาพเราจะเป็นแบบหนึ่งพลังงานในชีวิตจิตใจเราจะอีกแบบหนึ่งพอข้างขึ้นเราจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะอันนี้อันนี้หลังจากนี้ให้ไปสังเกตดู หรือว่าตัวท่านรู้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งคุณสมบัติของพวก Spell Magic ได้นะคะ ถัดมาค่ะเป็น Journey by Moonlight Believe in Magic คำพูดว่า believe in magic หรือมีความเชื่ออย่างแรงกล้าเกี่ยวกับ สิ่งวิเศษสิ่งลึกลับคาถาอาคมต่างๆ อันนี้พวก Spell Magic ต้องมี number one อยู่แล้วนะคะ คือเป็นคนที่ถ้าคนอื่นแบบว่าเชื่อแบบนิดๆหน่อยๆ เราเนี่ยจะไม่ใช่นะคะ คนกลุ่มนี้จะศรัทธาแรงกล้าต่อ magic ต่อปาฏิหาริย์ต่อเวทมนต์คาถาอาคมอะไรได้นะคะเนี่ยมีองค์การอะไรท่องเป็นสวดคาถาเป็นอะไรต่างๆ อย่างนี้นะคะ คือเชื่อในปาฏิหาริย์อย่างขั้นสุดอะเชื่อในพลังจักรวาล เชื่อในพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ believe ขั้นสุดนะคะ เราจะเห็นว่าไพ่ใบนี้ believe in magic แล้วมีอัศเจรีด้วย คือนอกจากว่า บ่งบอกว่าเชื่อขั้นสุดแล้ว อัศเจรียังบ่งบอกว่าคุณเท่านั้นที่เป็นผู้พิสูจน์มาแล้ว นะคะหมายความว่าคุณเองเป็นผู้พิสูจน์ กฎแรงดึงดูดมาแล้ว เป็นผู้พิสูจน์บทสวดองค์การนี้มาแล้วว่าสวดแล้วเป็นอย่างนี้ เป็นผู้เคยลองทำของมาแล้วแล้วเราแบบพิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้วว่าเราเจออะไรบ้าง เจอปาฏิหาริย์เจอความเปลี่ยนแปลง เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเจอด้วยประสบการณ์ตรงด้วยตัวเองนะคะ แล้วเราก็เลยจะพร้อมที่จะถ่ายทอดหรือทำของออกได้ จะเห็นว่ามันมีหลายคุณสมบัติมากเลยนะคะ จะเห็นว่ามันมีหลายคุณสมบัติมากเลย ต่อไป Keeper of the Earth you are not alone Ancient ancestor stand beside you ตรงนี้นะคะ ต้องมีองค์มีเทพมีครูบาอาจารย์อยู่แล้วนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งไพ่ใบนี้อาจหมายถึงตัวคุณนั้นนะคะ ต่อสายตรงบรรพบุรุษที่ทำเรื่องนี้มาแล้วอ่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ เรียกว่าถ้ามีบรรพบุรุษนะคะ เคยทำของพวกนี้หรืออยู่กับอาชีพนี้มานะคะ เราเนี่ยต่อสายตรงตรงมาแล้วละอย่างน้อยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ที่เหลือมาฝึกฝนเอา แต่หมายความว่ามันอยู่ในจิตวิญญาณ มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ มันอยู่ในพันธุกรรมของเราอยู่แล้วนะคะ มีองค์มีครูบาอาจารย์ มีประวัติบรรพบุรุษนะคะของเรานะคะ สายทั้งพ่อก็ได้สายทั้งแม่ก็ได้นะคะ อยู่กับอาชีพหรือทำเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ใน generation ใด generation หนึ่งก็ได้นะคะ อ่าต่อไปค่ะ meditation เป็นผู้มีสมาธิและพลังจิตขั้นสูง เป็นผู้ที่ได้ฝึกการทำสมาธิรู้ว่าเวลาจะเข้าสมาธิเอาจิตเข้าสู่จุดศูนย์กลางเนี่ย เข้าได้ในเวลาที่ไม่นานนัก เช่น เวลาใช้ชีวิตปกตินะคะ จิตเราก็อาจจะเหมือนลิงอ่ะ จิตมันวิ่งแล่นโน่นนี่นั่นนะคะ เวลาใช้ชีวิตออกไปนอกบงนอกบ้าน แต่เวลาที่จะทำของแบบนี้ หรือเวลาที่จะต้องการให้จิตตัวเองทรงพลังขึ้นมา ก็จะกลับเข้ามาอยู่จุดศูนย์กลางได้คือสงบเร็ว รู้พื้น รู้วิธีทักษะมี skill ในการกลับมาเข้ามาสงบเร็ว หรือเป็นคนชอบฝึกฝนเรื่องของฌานสมาบัติ ชอบที่จะศึกษาเรื่องของการทำสมาธิว่าการทำสมาธิมันมีกี่จริตมันมีกี่กองนะคะ ลองมาแล้วกสิณไฟก็เพ่งแล้วกสิณสีก็เพ่งแล้วอานาปานสติ ดูลมหายใจเข้าออกนะคะ ทำสมาธิด้วยการนับลูกประคำหรืออะไรก็ได้นะคะ หมายความว่าเชี่ยวชาญศึกษามีปฏิบัติจริงนะคะ มีพลังจิต จนกระทั่งขั้นที่มีพลังจิตแล้วนะคะ มีอานุภาพของพลังจิตแล้วนะคะ อ่าใบสุดท้ายค่ะ เป็น manifestation ซึ่งเป็นใบสำคัญใบหนึ่งนะคะ ก็คือว่า ตัวคุณเนี่ย ได้เคยลองใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด หรือคาถาอาคมที่คุณศรัทธานับถือ ในการที่จะเนรมิต manifest นะคะ ใช้พลังจิต ใช้กฎแรงดึงดูด ใช้กฎจักรวาลในการเนรมิตสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในหัวอยู่ในจินตนาการ ให้สามารถออกมาความเป็นออกมาเป็นรูปความเป็นจริงได้ เช่น ต้องการเงินก้อนโดยประมาณเท่านี้ นะคะ โดยวิธีการสวดหรือการพกหาของบูชาอะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วเราทำระยะเวลาประมาณเท่าที่กำหนดแล้วเราได้จริงๆนะคะ เกิดการได้จริงๆ เกิดการ manifest แบบนี้ได้จริงๆ หลายครั้งหลายครานะคะ แล้วพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองได้แล้วเห็นไหมคะ จะเน้นว่าเราทำเองได้แล้ว เราพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองหลายครั้งหลายคราแล้วตามคุณสมบัติทั้งหมดที่ว่ามันเนี้ยนะคะ แสดงว่าถ้าสำรวจว่าครบนะคะ หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ หมายความว่าณตอนนี้ที่หมอบิวสื่อสารไปเนี่ยก็เท่าที่ความรู้ตัวเองพอมีนะคะ ต้องขอถ่อมเนื้อถ่อมตัวไว้ก่อน เพราะบางทีคนที่มาดูอยู่ตรงเนี้ยอาจจะมีวิชาความรู้มากกว่าเรานะคะ ก็เท่าที่ความรู้ตัวหมอบิวพอมีนะคะ เท่าที่ประสบการณ์มีก็ถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังได้ว่าถ้าจะ spell magic ของนะคะทำของมงคลของมีมนต์ขลังออกขายเนี่ยต้องมีคุณสมบัติโดยประมาณนี้นะคะ ใครจะเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ก็ยินดีที่จะรับฟังนะคะ เป็นความรู้ไว้ประดับหมอบิวด้วย เอาละต่อไปขอมาทำสมาธิสักนิดนึงกับไพ่ชุดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเสี่ยงทายสดๆนะคะ ดูว่าวันนี้พลังงานดีของจักรวาลและพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงครูบาอาจารย์ประจำตัวเทวดาประจำตัวของหมอบิวนั้น อยากจะ เล่าต่อไปหรือสื่อสารหรือบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลหรือการที่จะทำให้คุณนะคะ มีเป็นคนที่ทำของแบบนี้ได้นะคะ ขอทำสมาธิแป๊บเดียว โอเค มาเริ่มกันนะคะ หมอบิวขออนุญาตอ่านไพ่เฉพาะไพ่หัวตรงนะคะ อันนี้ที่เขาหล่นออกมาหมอบิวขอใช้ก็แล้วกันนะคะ เป็นไพ่สิบดาบนะ ขออ่านไพ่เฉพาะไพ่หัวตรงนะคะ โอเค หล่นมาอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น The Fool นะคะ เออ ห้าดาบ ห้าถ้วย ห้าดาบ มีเลขห้า นะคะ มีพลังของพระพฤหัสบดีหรือจูปิเตอร์นะคะ เอ่อ คนที่ทำของแบบนี้ได้ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีนะคะ หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคนมีครูบาอาจารย์คุ้มครองนะคะ มีศาสตร์ มีวิชาความรู้นะคะ The Chariot นะคะ สองดาบ สี่ไม้เท้า เจ็ดเหรียญ ราชินีถือดาบ และท้ายที่สุดเป็น The Judgment นะคะ อ่า โอเค นะ ขึ้นมาตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เอ่อ ต้องเป็นคนเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าทำเป็นของดีเนี่ย ถ้าทำเป็นสายขาวเนี่ย เชื่อว่าตัวเองเป็นผู้มีความบริสุทธิ์มงคลนะคะ หมายถึงว่าพฤติกรรมของตัวเองเป็นคนมีศีลดีเนี่ย ของทำของพวกนี้แล้วจะไม่เข้าตัว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ศีลขาดนะคะ บกพร่องข้อใดข้อหนึ่งในศีลห้า หรือกระทำตัวเราเองกระทำผิดกฎแห่งกรรมบางอย่าง ถึงแม้ว่าจะมีคุณสมบัติอะไรอย่างนั้นบางอย่าง ของอาจจะเข้าตัวเราก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง เมื่อมีคุณสมบัตินี้แล้วต้องเป็นคนศีลห้าดีด้วยนะคะ เป็นคนเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม หมายถึงว่าเป็นคนที่มีการกระทำกายวาจาใจดีอยู่แล้วนะคะ แล้วทำได้เลย ถ้าทำแล้วผลจะส่งกลับมาให้ตัวตัวคนที่รับไปเนี่ยดีขึ้น ผลบุญก็หนุนกลับมานะคะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยดีขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ ที่แน่ๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคุณในช่วงที่คุณสเปลทำของเนี่ยนะคะ คุณอาจจะต้องมีการถ่ายเทพลังจิตหรือพลังงานชีวิตบางอย่างลงไปในสิ่งเหล่านั้น ทำให้ในช่วงระยะเวลาที่ทำเนี่ยคุณอาจจะหมดแรงนะคะ หรือเจ็บป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อ หรือว่าไม่สบายได้นะคะ ในช่วงที่ในช่วงที่เราทำเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามันดึง energy เราไปแน่นอนนะคะ การทำของอย่างเงี้ย เราใส่พลังจิต เราทุ่มเทพลังงานชีวิต พลังงานจิตวิญญาณทั้งหมดลงไป ในช่วงที่เราทำและหลังจากที่เราทำเป็นเสร็จเป็นชุดๆ สมมุติว่าอ่ะเราจะทำอ่ะสมมุติเราจะทำผ้ายันออกขายเนี่ยอ่ะร้อยผืนสองร้อยผืนนะคะ เราปลุกเสกด้วยตัวตัวเองเนี่ยแหละ Spell Magic อะนะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อคุณขายเสร็จเนี่ย คุณได้เงินเนี่ยคุณอาจจะแบบเหนื่อยเป็นพิเศษนะคะ หรือไม่ก็ป่วยเลยอะล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ ต้องฟื้นฟูหรือว่าฮีลตัวเองนะคะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำบ่อยๆก็ไม่ได้ นั่นหมายความว่าคุณจะทำบ่อยๆก็ไม่ได้ คุณจะต้องเซตเอาไว้ อย่างเช่นเดือนหนึ่งทำวันหนึ่งสองวันแล้วก็ให้เพียงพอแล้วก็ออกขายเป็นรอบๆไปให้มานั่งทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ต้องระวังปัญหาสุขภาพ แล้วก็ระวังเรื่องของหมอบิวคิดว่าระวังเรื่องของเหตุเพศภัยบางอย่างนะคะนะ บางทีพอเราเพลียอย่างเงี้ย การเดินทางอะไรของเราบางทีเราถ้าเราขับรถขับอะไรเอง ก็มันก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะ แต่ถ้าเป็นสายขาวนะคะ หมอบิวคิดว่าถ้าเป็นสายขาวเนี่ยนะจะช่วยให้คุณนะคะ protect ตัวเองออกจากเรื่องแย่ๆได้ คือพอคุณเข้ามาทำอย่างนี้บ่อยๆ คุณจะคุยกับคนอื่นน้อยลง คุณจะลดการคุยเจอเจอหรือถกเถียงกับคนอื่นน้อยลง คุณจะไม่ค่อยอยากจะรับรู้เรื่องราวที่มันยุ่งวุ่นวายจิตใจ คุณจะไม่ค่อยอยากรู้เรื่องของผู้อื่น คุณสนใจแต่เรื่องของตัวเองและเรื่องของความดี เรื่องของความสุข คุณจะไม่ค่อยอยากจะคุยกับผู้อื่น หรือค่อยๆคุยกับผู้อื่น ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เรียกว่าพลังงานมันคนละระดับ พลังงานมันคนละสาย มันคนละความชอบคลื่นความถี่กัน ก็เริ่มจะเข้ากับผู้อื่นได้ยาก แต่จะชอบอยู่สงบสงบของตัวเอง แล้วก็ปิดตัวเองนะคะ ให้อยู่แบบสันโดษได้มากขึ้นด้วยก็ได้นะคะอาจจะเป็นคุณสมบัติเพิ่มเติม เช่น พวกที่ทำอย่างนี้ได้อาจจะมีความสันโดษ รักสันโดษอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสายขาวนะคะ สิ่งที่คุณทำออกไปเนี่ยจะช่วยให้ผู้คนสุขสมหวังในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักได้ จะทำให้เขามีเงินมีทองได้ ในขณะเดียวกันตัวคุณก็ได้อานิสงส์ตรงนี้กลับมานะคะ ถ้าเป็นสายขาวนะคะ วัตถุมงคลที่คุณทำช่วยอะไรผู้คนได้บ้าง หมอบิวพูดอีกทีหนึ่งหนึ่ง ช่วยให้ผู้คนสุขสมหวังในเรื่องเกี่ยวกับความรักมีความสุขมากขึ้นได้ ช่วยให้ผู้คนนะคะ มีเงินมีทองใช้ได้ ช่วยให้สิ่งที่เขาลงมือทำประสบความสำเร็จนะคะ ช่วยให้ผู้คนสามารถเอาตัวรอดผ่าน แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปได้ อันนี้คือ เอกลักษณ์ของวัตถุมงคลของคุณนะคะ คุณอาจจะจำคุณสมบัตินี้แล้วเอาไปโพสต์ก็ได้ว่าวัตถุมงคลของทางเรานะคะ มีคุณสมบัติหนึ่งคือช่วยให้คุณสมหวังความรัก มีความสุขในชีวิตครอบครัวสองนะคะ สิ่งที่คุณคิดหวังทำเอาไว้ประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองมั่นคงนะคะ หรือว่าสามนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรที่ติดขัดอยู่จะแคล้วคลาดปลอดภัยไปได้นะคะนะ อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะหมอบิวก็คิดว่าเท่าที่หมอบิวสัมผัสได้อะมันมีเท่านี้นะคะ มันมีเท่านี้สำหรับวันนี้นะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรามาอัปเดตเรื่องราวความรู้ของจิตวิญญาณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้ใน Divine Message อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ